2 วันที่ผ่านมาพี่เข้าไปพิมพ์ชื่อใน YouTube อ๋อยังไม่ได้ปล่อยมันก็เลยไม่เห็นไง <laughs> เห็นในลูกกินไปตาแซบเหมือนลูกพี่เลยชอบกินแต่มาม่า <laughs> พี่ยิ่งดูยิ่งติดตามนี่แหละขอบคุณค่ะ ใกล้แล้วทุกคนใกล้แล้วใกล้แล้วอีก1 ชั่วโมง อีก1 ชั่วโมงนะคะ ใกล้แล้ว ฮะ
นี่ครับ4 โมงแล้วเปิดไฟลำโพง กินได้ แต่อังเติมเนื้อผักเนื้อสดใช่ สวัสดีครับสวัสดีครับฝนบุรีรัมย์ฝนตกแหง ขอตัวออกจากไลน์ก่อนเด้อทุกคนเสียดายครับผม แต่ฝนเดี๋ยวฝนหยุดแล้วมาดูนะ อันนี้ฝนตกเหมือนกัน เพิ่งเช้า เพิ่งหยุด อันนี้ประกวดมิสแกรนด์รอบ final วันนี้1 ทุ่ม ไปชมกันนะคะ คนดู
อะไรนะ
เดินดู
พรุ่งนี้ไงรอบ final พรุ่งนี้มีไลฟ์สบู่ยูจิน4 โมงเย็นนะคะ ไลฟ์กับพ่อยิว4 โมงเย็นไลฟ์กับพ่อยิว4 โมงเย็นนะไม่ใช่กลางคืนเพราะว่าเราจะไม่ไลฟ์ชนกับมิสแกรนด์เพราะว่าเราจะกลับมาดูมิสแกรนด์นะจ๊ะ เราจะกลับมาดูมิสแกรนด์รอบตัดสินเธอตื่นเต้นมากใครจะได้มง ฉันจะกลับมากรี๊ดอยู่ที่บ้าน เราจะมากรี๊ดอยู่ที่บ้าน
ตามเลยมาเด้อกินข้าว
ตื่นเต้นอ่ะ อีกชั่วโมงหนึ่ง ไม่เอาไม่ชอบกินไก่
หมู
สิมะหมูอย่างไก่คัก
ใช่
ตัว ปิดเสียงไว้นะคะน้องย่าทำงานแอบดู
พร้อมปั่นวิวทีมงานขอบตาดำพร้อมเป็นคุณ
จึงว่าตกหลุมรักเป็นอย่างนี้
เพลงใหม่คะ4 โมงครับ <coughs> ใช่ไหม
ฮะ
4 โมงใช่ไหม
ปล่อย4 โมงค่ะปล่อย4 โมงครับ ปล่อย4 โมงนะคะปล่อย4 โมง
เสื้อที่ระลึก
ทุกคนใครที่บันทึกหน้าจอมาลงนะคะแล้วก็ยอดวิวเยอะๆแล้วถ้าหนูพิมพ์แฮชแท็กแฟนเก่าบ่เซาลืมพิมพ์แฮชแท็กติดแฮชแท็กแฟนเก่าบ่เซาลืมนะคะแล้วหนูกดแฮชแท็กเข้าไปแล้วถ้าใครยอดวิวอันดับต้นๆหนูจะสุ่มแจกเสื้อนะคะสุ่มให้เสื้อ
ที่เป็นคนจริงจ้า
เอย่า10 ตัวแจกเสื้อเอย่า10 ตัวนะคะสุ่มแจกเด้อ เอามาลงกันได้นะคะเอามาลงกันได้ เอามาลงกันได้ใครชอบซีนไหนนะคะก็เอามาลงเลย
แป้ง
ใครชอบซีนไหนเอามาลงกันได้เลยนะคะ ติดแฮชแท็กแฟนเก่าบ่เซาลืม
ผมไม่ใช่ครูกรีน ครูกระเฉียงเหมือน ครีน ครู
จัดไปครับ <laughs> ต่อไปคนในครอบครัวก็จะฟังแต่เพลงแฟนเก่าบ่เซาลืมขอบคุณค่ะเอาลง TikTok ช่วยกันนะคะทุกคนช่วยดันบ้านย่าเราลงได้แน่นอนขอบคุณค่ะ เอาลงแบบไม่ต้องเอาลงแบบเต็มเพลงอะทุกคนเอาลงแค่แบบ เอาลงประมาณ1 นาทีหรือแบบ15 วิ 30 วิอะไรเงี้ยให้คนที่เห็นเนี่ยเขาเข้าไปดูต่อใน YouTube เข้าใจไหมให้คนที่เห็นเขาเข้าไปดูต่อใน YouTube ยอดวิวใน YouTube มันจะได้ขึ้น เอาแค่ท่อนเอาแค่บางท่อนบางตอนมาลงในตอนที่แบบเจ้าของมากอย่างซี่เป็นตอนสำคัญฉากสำคัญมาลงอะไรอย่างนี้นะคะ ส่งไปให้เพื่อนใน TikTok ได้ไหมได้ค่ะ พร้อมมากค่ะขอบคุณค่ะเมื่อไหร่จะถึง 16 นาฬิกาอยากดูอ่ะอยากดูไหมหนูก็อยากดู หนูก็อยากดูมากไปดูกันนะคะทุกคน ไปดูกันไปดูกัน พร้อมอีก57 นาทีรอไม่ไหวแล้วรอปั่นวิว หน้าใสมากขอบคุณค่ะ โอ้ยทุกคนคือตอนนี้หน้าดีไม่ไหวนะจริงๆ มันก็ว่าแจ้งเตือนเปลี่ยนสั้นตัวทุกคน จึงว่าตกหลุมรักเป็นอย่างนี้
คือน้ำลายออกมา
แล้วว่าเรามากินให้เขาเบิ่งเฮ็ดหยังเราห่วยอ่ะ
ทุเรียนไหมครับพี่เขาซื้อมาฝากเมื่อวาน ดมก็อิ่มแล้วดมดิ คำหนึ่ง ให้กินคำหนึ่งกินไหม
อืม ไม่
อืม
อืม
กินนิดนึงก็ได้ใช่ อ่ะเดี๋ยวแบ่งเม็ดให้กินนะกินเท่านี้
อืม อืม
อืม ไม่กินหรอ
แล้วเอาไปกินไกลๆนู่น
เมนเหรอ
น้ำหนักลงแล้วกิโลนึงอ่ะ
ใช่ ในหนึ่งเพราะเป็นยาแม่นครับ อันนี้นี่กินเท่านี้นี่นี่ นี่เท่านี้
ไม
น้ำหนักไม่ขึ้นหรอ
่
อะไรไหม หอมมากนะ ทุเรียน เก็บพรีเมียมเราซื้อมาให้ นะ
เนาะมันนี่เนาะ เนาะมันนี่เนาะ เนาะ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  ไม่ได้ทุเรียนมันกินไม่ได้ ลูกจะร้อนในนะเดี๋ยวแม่จะพาลูกไปฉีดยาเลยนะ แต่เมื่อตกหลุมรักเป็นอย่างนี้ เสี้ยววินาทีลูกทำไมขู่แม่ เธอยิ้มไป